ใครๆก็มักจะพูดกันว่าแรงริษยาของผู้หญิงนั้นน่ากลัว แต่เชื่อผมไหม เวลาผู้ชายอิจฉา มันน่ากลัวกว่าผู้หญิงซะอีก
เฮ้ย พวกแกให้ท่านประธานน้อยยกมือไหว้ก่อนได้ไงวะ เจอหน้าเขาก็ต้องไหว้ก่อนดิวะ สวัสดีครับคุณหนู
ไม่ต้องประชดกันก็ได้ครับพี่
เฮ้ย ผมประชดอะไรครับคุณหนู เป็นถึงลูกท่านประธานเนี่ย ก็ต้องเคารพกันอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขอไปที่โต๊ะก่อนนะครับ
นิว แกไปพูดใส่แบบนั้นอ่ะเดี๋ยวแม่เขามาได้ยินก็เป็นเรื่องหรอก
<laughs> ถ้าจะไล่ฉันออกเพราะไปแตะต้องลูกชายเขาอะนะ ก็เอาดิวะถ้าบริษัทแม่งจะกระจอกขนาดเนี้ย
คุณหยกเขาก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้มองตีอ่ะเป็นเด็กฝึกงานคนนึง
คุณหยก คุณหยกก็ประธานป่ะ ส่วนไอ้เด็กฝึกงานนี่ใครอ่ะ ก็ลูกเขาไหม
เออพอได้แล้วแย่ทำงานเถอะ
โอ้โห ที่นี่มีข้าวผัดปลากระป๋องด้วยเหรอครับเนี่ย งั้นผมเอานี่เลยครับ
อุ้ย นี่คุณหนูรับประทานปลากระป๋องเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย ปกติผมก็นึกว่าจะรับประทานแค่วากิวล็อบสเตอร์ เนื้อ A5 อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นิว
แกจะกลัวอะไรนักหนาไว้กัน น้องตีเขาเป็นกันเองจะตาย ใช่ไหมครับไม่ใช่สาวเนาะ
ครับพี่ นั่งด้วยกันสิครับ
แกไปนั่งโต๊ะนู้นไป ฉันจะนั่งใกล้คุณชาย ชอบกลิ่นน้ำหอมเขาอะ ชื่นใจจริงๆ เผื่อมาอยู่ใกล้น้ำหอมจะได้ติดผมบ้าง ใช้น้ำหอมซีซีละหมื่นป่ะครับเนี่ย
หยุดพูดได้แล้วนิวแล้วก็เลือกมาว่าจะกินอะไร
ฝึกงานได้เดือนหนึ่งแล้วนี่ เป็นไงบ้างลูก
ก็ดีนะครับแม่ ก็โอเคเลยครับ
มีปัญหาอะไรไหม
ไม่ครับ พี่ๆเขาก็น่ารักกันทุกคนครับ
ดีจ้ะ ฝึกงานเสร็จแล้วจะได้รับช่วงต่อจากแม่
ผมยังไม่เก่งขนาดนั้นหรอกครับแม่
พรุ่งนี้แม่จะเข้าบริษัทไปพร้อมแม่ไหม
ไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมไปเอง
จ้ะลูก
เอาไปลงระบบให้หน่อย
ข้อมูลอะไรเหรอครับ
ก็ลองเปิดอ่านเอาดิวะครับน้อง ขอก่อนเลยนะครับอันเนี้ยต้องสรุป ROI
คุณเอางานอะไรให้ตีเขาอะมันใช่ส่วนของเด็กฝึกงานเหรอ
ก็ตีเข้ามาฝึกงานด้านนี้ไม่ใช่เหรอครับหัวหน้าใจคอจะให้ปริ้นเอกสารอย่างเดียวเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับพี่น้อยนา ผมทำได้ครับ เคยทำอยู่
โอเคใช่ไหมตีถ้าติดขัดตรงไหนถามพี่ได้นะ
ได้ครับ
อ้าวแล้วบางนาอยู่ไหนอะ
อ๋อบางนาไปเช็คสต็อกครับ
อ๋อโอเค
หัวหน้าแม่งเอาใจเด็กเส้นว่ะสงสัยอยากอัปเกรดเป็นผู้จัดการฝ่าย
นี่แกพูดเลยระวังบ้างดิวะ
โหยกันถามจริงเหรอต้องระวังอะไรวะฉันพูดเรื่องจริงเท่านั้นน่ะใครๆก็คอยเอาใจแต่เด็กเส้น
ไอ้ตีมันทำอะไรให้แกวะ อิจฉาเหรอ วาสนาแกมันสู้เขาไม่ได้หรอก ก็หัดยอมรับความจริงบ้างนะเพื่อน
โอ้ไร้สาระ
แกรู้อยู่แก่ใจเหอะ ฉันเพื่อนแกนะเว้ย
เราจะนับสต็อกทุกเดือนเลยนะ แต่ส่วนเนี้ยเด็กฝึกงานไม่ต้องทำก็ได้
ก็สอนไปเลยดิอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็มาทำหน้าที่แทนแม่เขาละ ระวังไว้นะครับน้องตี ระวังบางนาจะเอาทำผัวนะนางเนี่ยมันหวังเอาตำแหน่งอยู่
นิวพูดเกินไปปะ
เอ้ามันไม่จริงเหรอวะก็เห็นประจบสอพอทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อยากได้ตำแหน่งกันนะดิ
นิวพูดเกินไปปะ
ใครประจบใครเหรอ แล้วฉันได้ยินอะไรผัวผัว
ไม่มีอะไรครับแม่ พวกเราสนิทกันคุยกันแบบนี้อยู่แล้ว
แน่ใจนะลูก
แน่ใจสิครับ ใช่ไหมพี่นิว
ใช่ครับผมกับน้องหยอกล้อกันตามภาษาผู้ชายนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับผมให้ AI คำนวณตัวเลขมาแล้วว่ายอดขายจะเป็นยังไง มาดูกันครับว่าตัวเลขจะสวยขนาดไหน
คุณนิวคะ นี่คือกราฟยอดขายเหรอคะ ทำไมมันดิ่งลงเหวขนาดเนี้ย
ถ้าฉันรับมาก็ขายไม่ได้สิคะ
ยังไงอะนิว ทำไมกราฟแสดงผลอย่างนั้น
จริงๆแล้วกราฟสีแดงนี่ไม่ใช่กราฟยอดขายนะครับ แต่เป็นกราฟคำนวณการยกเลิกสินค้าล่วงหน้าครับผม เราตั้งใจโชว์กราฟนี้ก่อน เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเมื่อรับสินค้าไปแล้วจะไม่ถูกตีคืนแน่นอน ใช่ไหมครับคุณนิว
อ๋อ ใช่ครับ ผมอยากให้ทุกคนเห็นความผิดพลาดที่เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ส่วนยอดขายเนี่ยจะอยู่หน้าถัดไปครับผม
เข้าใจนำเสนอเนาะ ทำเอาซะตกใจหมด
ตี ขอบใจมากนะ วันนี้ที่ช่วยกู้หน้าให้อะ
ผมช่วยทีมครับพี่ ถึงยังไงนี่ก็เป็นบริษัทของแม่ผม ถ้าเป็นปัญหาของพี่คนเดียว ผมก็ไม่ช่วยหรอก
ถ้าแกไม่พอใจอะไรฉันอ่ะ ไปฟ้องแม่แกได้นะ อุตส่าห์คุยดีด้วย
ถ้าผมฟ้อง พี่คงได้ออกไปนานแล้ว จริงไหมล่ะครับ
แล้วทำไมไม่ฟ้องไปอ่ะ
ผมอยากให้พี่อยู่เห็นว่าผมทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะเป็นลูกประธาน ให้โอกาสผมหน่อยนะพี่ ผมก็แค่เด็กคนหนึ่งไม่ได้อยากมีปัญหากับใคร
วันนี้กลับบ้านพร้อมแม่ไหม
ครับแม่
ขอบใจนะนิวที่ช่วยดูแลน้องมาตลอด ตีเขาบอกว่าพี่ๆในแผนกใจดีและสอนงานให้เขาตลอด
ใช่ครับแม่ ทุกคนใจดีกับผมมาก
แม่ตั้งใจให้ตีมาอยู่ตรงนี้เพื่อเรียนรู้กับพี่เขาจริงๆ จะได้รู้จักความลำบากและการให้เกียรติคน
เออ แล้วแกกลับไงอ่ะ รถเข้าอู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ ว่าจะนั่งรถเมล์อะ
เออ ไว้เจอกัน
ได้ยินข่าวว่ารถเสียให้ผมไปส่งไหมครับ ดีกว่าต้องไปนั่งรอรถเมล์คนเดียวนะพี่
ไง ตกลงให้ฉันมากินข้าวเป็นเพื่อนเหรอ
ก็ผมหิวพอดีอะแล้วพี่ไม่หิวเหรอ
ทำตัวติดดินเป็นเหมือนกันนะเราอะ
ผมว่าคนธรรมดาแหละพี่ แม่ไม่ได้เลี้ยงให้เป็นผู้วิเศษวิโสกับใคร
เฮ้ย ฉันขอโทษนะเว้ย ที่เคยพูดไม่ดีกับแก
แล้วพี่ไม่ชอบผมแค่เพราะว่าผมเป็นลูกประธานเหรอ
อืม ฉันอคติเองอะคิดว่าเป็นลูกคนรวยแล้วจะไม่ได้เรื่อง แล้วฉันก็คิดว่าแกไม่สู้คนด้วยดูติมติม แต่ที่ไหนได้วิธีสู้คนของแกแตกต่างจากคนอื่นต่างหากแหละ
ผมแค่อยากให้พี่มองว่าผมเป็นเด็กฝึกงานคนหนึ่งไม่ได้มองว่าเป็นลูกของใคร
ตอนนี้ฉันก็มองแกเป็นแบบนั้นอ่ะ แกเจ๋งดีว่ะ
ขอบคุณครับ
ไปสั่งข้าวกัน ขอเมนูได้ครับ
โชคดีนะครับน้องตี
ขอบคุณนะครับพี่กัน ขอบคุณทุกๆคนเลยครับ พี่บางนา พี่น้อยหน่า แล้วก็พี่นิวด้วยครับ
ไว้เจอกันใหม่ตอนเรียนจบนะ
พี่จะรอนะ รีบมาล่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันรู้จักแกช้าไปว่ะตี
ผมก็อยู่แถวๆนี้แหละพี่ นัดเจอกันได้
ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะทุกคน
ครับมา
ความอิจฉามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละครับ แต่มันเกิดขึ้นมาได้ มันก็ดับไปได้เหมือนกัน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใครเลยนะ เพราะบางทีคนที่เคยอิจฉาคุณอาจกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบที่ผมเจอก็ได้นะครับ